สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาอีกครั้งกับ BeeView Thailand นะครับ วันนี้บัสภัสสรชัยจะพามารีวิวเจ้า MercedesBenz CLS ห้าสิบสาม AMG ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตามมาดูกันว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวรถเลยเนี่ย เราจะพาฟังเสียง cold start ตอนเช้าก่อน อันนี้เป็นเช้าจริงๆนะครับเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าตรู่ โดยวิธีการที่จะทำให้เสียงเครื่องเขาดังขึ้นเวลาสตาร์ทนะครับ เสียงท่อเขาแบบป๊อปป๊อปป๊อปเวลาสตาร์ทเนี่ย มันมีวิธีการดังนี้ครับ ขั้นแรกเราต้องกดปุ่ม Start Engine หนึ่งรอบ สองรอบ แล้วรอแป๊บหนึ่งครับ หลังจากนั้นให้มาที่ปุ่มนี้ครับ ปุ่ม Dynamic ให้ปรับไปที่ Sport Plus ครับ นี่ Sport Plus มา หลังจากนั้นเราก็ต้องกดปุ่มนี้ให้กด Paddle Shift บวกคาไว้ครับ แล้วกดเบรก หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Start เพื่อนๆเตรียมฟังนะ สาม สอง หนึ่ง เสียงตอนเช้าให้แบบบุ้งเลย คือตอนเครื่องเย็นเนี่ยเพราะที่สุดแล้ว เดี๋ยวมาฟังข้างหลังกัน เสียงเพราะมาก เสียงกำลังนุ่มเลย เดี๋ยวรอเครื่องอุ่นขึ้นมาอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวบัสจะพากดเร่งให้ดูว่ามันจะเสียงดีขนาดไหน คือทุกครั้งที่ตดอะมันจะมีเสียง backfire ครับ ที่ทำให้เทอร์โบมันยังคงหมุนอยู่ คือเครื่องเขาจะโยนน้ำมันเข้าไป ใส่เข้าไปในท่อเพื่อให้มันระเบิด แล้วระเบิดปุ๊บเทอร์โบก็จะหมุนปิ้วปิ้วอย่างนี้ แล้วมันก็จะเป็นเสียง backfire ปอบปอบแบบเราๆอย่างนี้ครับ มาดูฟังก์ชันภายนอกรถกันก่อน ฟังก์ชันภายนอกรถเนี่ย รุ่นนี้คือคนอาจจะคิดว่าเขาตัดออปชันออกไปเยอะ จริงๆแล้วปุ่มเขาไปซ่อนอยู่หน้าปัด เดี๋ยวบัสพาไปดู เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน ที่เราใช้ บี เอ็ม กันอยู่ก็จะมีตัวเตะเปิดใช่ไหมครับ ของเบนซ์เขาก็มีเตะเปิดเหมือนกัน ตึ๊กตึ๊ก แล้ว ถ้าเราไม่เตะเปิดเราจะเปิดฝาท้ายยังไง นี่เรากดปุ่มนี้ มันอยู่ที่ตัวโลโก้ดาวนี่เลยครับ อันนี้ฝาเจี๊ยบมันเปิดได้เยอะกว่านี้ครับ แต่บัสตั้งไว้แค่นี้เพราะว่าเวลาไปห้างไปอะไรเงี้ยมันสะดวกเวลาเปิดน้อยๆ ปิดก็ปิดอย่างนี้ ตัวชุดแต่งตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันจะเป็นปลายท่อออกดำๆนี้ครับ ปกติไปถ้าเกิดจะดูตัวเก่าตัวใหม่แยกกันยังไงก็ดูที่ตัวปลายท่อ อีกอย่างหนึ่งที่ตัวเก่าตัวใหม่ต่างกันชัดเจนเลยคือ ตัวแผงหน้าปัดด้านใน ตัวแผงหน้าปัดด้านในของตัวใหม่เนี่ย จะต่างจากตัวเก่าชัดเจนครับ โดยตัวนี้จะได้ เอ็ม บี ยู เอส แล้ว เดี๋ยวมาดูกัน Hey Mercedes
How can I help?
ตัวหน้าปัดของรถจะขึ้นมาว่าให้เขาช่วยอะไรนี่ครับ แล้วเราก็ สามารถสั่งเขาได้
I'm sorry.
อ่ะเดี๋ยวผมลองสั่งให้ดู Hey Mercedes
How may I help you?
turn on the aircon.
Okay, I'm activating the air conditioning.
นี่แอร์ก็เปิดแล้ว ที่เป็นซอฟต์แวร์ใหม่เนี่ยคือมันสวยมากครับเพื่อนๆ ภายนอกตัวรถก็จะเหมือน CLS 53 ที่เราเคยเคยเห็นกันนะครับ ก็ ร้อยยี่สิบ นิ้วเบรก AMG เบรกที่ดีมากนะครับ พร้อมกับตัว ที พี เอ็ม เอส Sensor ด้วยก็คือตัวที่ดูลมยางดูอุณหภูมิยางบนรถได้นะครับ ด้านนอกก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากตัว สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า นะครับ ค่อนข้างที่จะงามในทุกด้านเลยครับ พื้นที่เก็บของด้านด้านหลังก็ค่อนข้างเยอะครับ ลึกถึงนู่นเลย ไม่มีแบบไฮบริดมาขวาง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นระบบ Mild Hybrid ก็ตาม เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องหน่อยก็ได้ ห้องเครื่อง อืมนี่ขอบก็จะเป็นแบบ frameless ต้องเปิดดีๆ ถ้าเปิดกระแทกเสาที่แตกเลยครับโอ้โหคอนโซลข้างด้านข้างในเป็น red red stitching เห็นชัดมาก แล้วคอนโซลสวยมาก มีโลโก้บอก AMG ด้วย นี่ โอ้หกสูบ ร้อนจี๋เลย เพิ่งวิ่งบนทางด่วนมาเมื่อกี้ ปกติผมรีวิวพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู บ่อยครับ อันนี้เป็นประกอบในเหมือนกันเนี่ย ผมยืนยันเลยว่าเฟรมของเอ่อ CLS 53 เนี่ย ด้านในเนี่ยเนียบ เนียบกว่าพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม ที่ผมเคยรีวิว เนี่ยดู มันไม่มีตะปุ่มตะป่ำเหมือนพวก Series สาม เลย เนียบ งานประกอบเนียบกว่า ชัดเจน อืม ใช่ เครื่องหกสูบ อืม มันเนียบมากครับ พวกเฟรมด้านใน ขอบเคิร์ฟสวย ดูว่าคันนี้มันประกอบนอกเนี่ย มันดูเนียบมากอะ มันดูไม่แตกต่างจากประกอบนอกเลย ไอ้คันนั้นประกอบนอกที่ผมใช้อยู่ ซี สามร้อย ห้องเครื่องก็เนียบอย่างนี้เลยเหมือนกันเลย อืม งานประกอบเขาดีจริงๆ อืม ใช้ได้ใช้ได้ แล้วรถประกอบในที่ประกอบเนียบมาก เดี๋ยวจะพาดูฟังก์ชันแต่ละอย่างเลยของ MercedesBenz CLS คันนี้นะครับ เมื่อก่อนถ้าเป็นตัวไอ้พวก สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า เลยอ่ะ มันจะมีตัวปุ่มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ปุ่มที่เป็นแบบปุ่ม control ต่างๆ อยู่ตรงนี้ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ตัด option ออกไปเลยครับ หลายคนจะนึกว่าแบบ เอ้ย เบนซ์ตัด option ออกไปหรอ แบบปุ่มนี้มันหายไป จริงๆแล้วมันไปอยู่ตรงด้านในหน้าปัดรถครับ คือเรากดไปที่รถตรงนี้ นี่ เดี๋ยวฟังก์ชันมันก็อยู่เกือบครบอะครับ มันก็จะขาดไปแค่ตัวที่ steer พวงมาลัยให้อัตโนมัติ กับตัว Distronic ก็จะหายไป ปุ่มพวกนั้นจะย้ายมาอยู่ในนี้หมดเลย ม่านหลังกดนี้ เห็นไหม ม่านหลังยังอยู่ Head up Display จ้าเอ๋ สวัสดีจ้า ยังอยู่ครับ อันนี้ Lane Keeping ยังอยู่ Park ยังอยู่ ตัวยกสูงรถก็ยังอยู่ คืออยู่ครบเลยครับ พวกนี้ หลายคนนึกว่าหาย แต่แต่มัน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 ไม่ได้หายนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบตัว เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ใหม่อีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือมันสามารถเลือกธีมของ Interior ได้ผมกดไปที่รูปดาวใช่ไหม แล้วผมก็เลือกธีม นี่ธีม Racetrack คือพอเป็น Racetrack ทุกปุ๊บอะทุกอย่างมันจะเปลี่ยน นี่หน้าปัด แล้วก็ Head Up Display จะเปลี่ยน ไฟ Ambient Light สี Ambient Light จะเปลี่ยน ตัวเครื่องเกียร์ช่วงล่างก็จะเปลี่ยนโหมดเป็น Sport Plus ทั้งหมด แล้วก็จะเร้าอย่างนี้ครับ นี่เร้าสุดๆ แล้วในตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยก็สามารถเล่นได้หลายอย่างนะครับ เล่นได้มากกว่าเอ่อตัวหน้าปัดรุ่นเก่าพอสมควร นี่สามารถเลือกได้คลาสสิก คลาสสิกก็จะออกแบบหรูๆสไตล์เบนซ์นะครับ แล้วก็มี สปอร์ต สปอร์ตนี่คือคลาสสิกสีเหลือง ซึ่งบัสเองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันแบบเหลืองๆอ่ะ มันแบบมันดูไม่ค่อยสปอร์ตเท่าไหร่สำหรับบัส แล้วก็ Super Sport Super Sport เนี่ยมันจะไม่ใช่ที่เขาขายเครื่องกีฬานะครับ มันคือ มันคือหน้าปัดโหมดแบบที่เห็นรอบเครื่องเห็นอะไรชัดๆนี่มีวัดแรง G ด้วย นี่เครื่องอยู่ในโหมดไหน แล้วก็นิวตันเมตรกิโลวัตต์ อุณหภูมิ แล้วก็รอบเครื่องเนี่ย เห็นไหมโอ้เร้าสุดๆ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่บัสชอบครับ คือถ้าเป็น บี เอ็ม เขาจะเรียกว่าหน้าปัดแบบ reduce mode ของ Benz เขาจะเรียกว่า understated ครับ คือเป็นหน้าปัดแบบ clean เนี่ย มันจะตัวหนังสือมันจะหายไปหมดเลยเห็นไหมมันจะเหลือแค่แบบ เนี่ยรอบเครื่องยังไม่เห็นเลยนาฬิกาอันเบิ่มเท่าฝ่ามือเนี่ย <laughs> เหลือแค่ไม่กี่อย่างครับทำให้รถเขาดู clean ส่วนใหญ่บัสชอบใช้โหมดนี้เพราะว่าไม่งั้นมันมันรกกับเพื่อนๆดูอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ใช่ นี่แล้วก็เราสามารถดูพวกค่าต่างๆในโหมด AMG ได้ด้วยครับเนี่ยเขาจะมีโหมดในโหมด AMG ในทั้งหน้าปัดรถกับในทั้งตัว เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เนี่ยฮะ AMG เนี่ยเราก็ดูได้ Vehicle ดูเนี่ยเวลากดคันเร่งไปเท่าไหร่ โอ้เราจริงๆ กดเบรกไปกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมบอกหมดเลย แล้วก็ Engine เนี่ยเครื่อง โอ้ Consumption นี่ แล้วก็ Individual เนี่ยเราตั้งได้ ซึ่ง Individual เนี่ยตั้งได้หลายอย่างมาก เพราะว่าคันนี้คือเหมือนกับควบคุมได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า เลือก Drive Drive ก็คือเครื่องเนี่ย จะเป็น Reduce Moderate Sport หรือ Dynamic Transmission มี M กับ D คือมันเปลี่ยนตรงนี้ครับ เนี่ย นี่ M เนี่ย D คือถ้า M อ่ะ เกียร์เราต้องเปลี่ยนเอง แล้วมันจะไม่เปลี่ยนเกียร์ให้เลย ถ้าเป็น D มันจะเปลี่ยนเกียร์ให้เอง แล้วเรากด pedal shift แล้วมันก็จะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเองอัตโนมัติ เวลาที่เราเลือกเล่น pedal shift แล้วมี Dynamics Dynamics นี่ก็มี Basic Advanced แล้วก็ Pro Suspension มี Comfort Sport Sport Plus แล้วตัวโหมดรถของเขาเนี่ยมันมีหลายโหมดมาก Slippery Individual Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus นะครับ Comfort Sport Sport Plus เนี่ยไม่ต้องสงสัยมันคืออะไร เพราะว่าเราน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วก็คือแบบมันแบบธรรมดา Comfort Sport Sport Plus แต่ไอ้ Slippery Mode กับตัว Individual เนี่ย Slippery คือมันจะลดกำลังเครื่องให้น้อยลงครับ แล้วมันจะให้รถกระจายแรงยังไงก็ได้ให้ล้อแต่ละล้อมันเกาะถนนมากที่สุด ใช้เวลาฝนตก เพราะรถพวกนี้มันแรงใช่ไหมครับ เวลาเรากดคันเร่งเยอะๆ เวลาฝนตกมันอาจจะปัดได้ เขาก็เลยมี slippery mode มา แล้วก็จะมี individual individual เราก็จะสามารถปรับได้ ที่ผมพาดูเมื่อกี้ก็จะมี drive transmission dynamic suspension แล้วเขาก็จะมีปุ่ม MercedesBenz Me ครับ ที่จะใช้โทรเข้าไปที่ call center ของ MercedesBenz เหมือนเหมือน บี เอ็ม ดับเบิลยู Concierge ครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู รวมถึงเขามีปุ่ม เอส โอ เอส อยู่นี้ด้วย เนี่ย เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเป็นอะไรก็กดปุ๊บ แล้วเขาจะเรียกแบบรถโรงพยาบาลหรือรถสไลด์มาช่วยเหลือครับ
ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์บริการลูกค้า MercedesBenz ประเทศไทย
Welcome to MercedesBenz.
กรุณาพูดว่าหนึ่งหรือกดหนึ่งภาษาไทย
Please say two or press two for English.
หนึ่ง
To report a breakdown or to speak to our breakdown team regarding an ongoing assistance, please say or press one. For Mercedes Me or Connect Business, please say or press two. If you have a general inquiry regarding our products or services or wish to make a complaint, please say or press three. To repeat this message, say
Three.
ขออนุญาตบันทึกเสียงการสนทนาเพื่อการพัฒนาการให้บริการของเราในอนาคต
MercedesBenz ประเทศไทยสวัสดีค่ะดัญญวีผู้สายยินดีให้บริการค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอสอบถามหนะครับ พอดีว่าโหมดของรถผมอะครับ เอ่อ ผมปรับไปที่ Individual ครับ แล้วมันมีของ Drive มันมี Reduce Moderate Sport แล้วก็ Dynamic อะครับ ไอ้ตัว Dynamic มันคืออะไรครับผม ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว มันตัดไปแล้ว สงสัยเผลอกดออกแล้วมันตัดเลย และเขาจะมีอยู่โหมดหนึ่งที่บัสชอบมากครับ คือสมมติว่าบัสสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย แล้วน้องบัสเกิดแบบสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จะมานั่งขับอย่างเงี้ย เขาไม่ต้องไปปรับเบาะใหม่เลย มันมีตัวแบบที่เราสามารถใส่ความสูงของเรา แล้วตัวเบาะจะปรับให้เองที่เป็นแบบเบาะที่ดีที่สุดครับ นี่ อยู่ในนี้ กดไปที่ setting กดไปที่ seat adjustment นี่น้องบัสสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมื่อกี้ก็จะปรับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด แล้วถ้าบัส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มันจะปรับให้เลย start positioning นี่เห็นไหม คือมันปรับเพื่อคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จะปรับพวงมาลัยปรับเบาะ เนี่ยเห็นไหมพอดีเลยไหมเห็นไหม แล้วบัสก็จะเห็นตัวหน้าปัดเนี่ยพอดีมาก ทุกอย่างวิวก็จะแบบพร้อมเดินทางเห็นชัดทุกรอบด้านหมดเลย แล้วก็เบาะของ CLS 53 รุ่นนี้จะไม่มีเบาะนวดนะ แต่มันสามารถที่จะเข้าไปในเมนู Comfort ครับ แล้วมี Seat Kinetics นี่ ตรงนี้ มันสามารถเลือกได้เบาะคนนั่งกับเบาะคนขับ นี่กดเล่นเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะทำอะไร มันจะขยับเบาะกระยึกกระยักกระยึกกระยักยึกยักยึกยักไปมาอย่างเงี้ย เพื่อให้เรารู้สึกสบาย แล้วก็ไม่เหมือนกับเหมือนกับเตียงคนแก่ที่นั่งนานๆ แล้วมันจะไม่มีแผลกดทับอะครับ คือมันจะขยับแบบขยับนิดขยับหน่อยให้เราแบบหายเมื่อย แต่อันนี้ก็เป็นเหมือนกิมมิคเล็กๆที่ MercedesBenz เขาให้มาครับ แล้วไฟ Ambient Light ของเขาเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากเลย ก็คือมีอยู่ หกสิบสี่ เฉดสีครับ แล้วมันเยอะมากๆ เยอะจนแบบทุกวันนี้ยังใช้ไม่หมดเลยที่ได้รถมานะครับ นี่มันมี Ocean Blue มี Purple Blue Blue Sky ก็จะมีแบบเป็นเหมือน preset ของเขาเลย ว่าชอบเป็นแบบ combination สีอะไร ส่วนถ้าเราอยากเลือกสีเองก็มีสามารถเลือกได้ครับ นี่ปิด Multi Color เนี่ยเราก็เลือกสีเองเลยเนี่ย ลากได้ตามสบายเลยเนี่ย มันแบบมันละเอียดมากเลยเนี่ย แล้วก็มี Multi Color Animation อันนี้คือรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับ แบบมันจะไล่สีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย อ่ะ แล้วอย่างอื่นก็เครื่องเสียงเนี่ย เครื่องเสียงผมฟังดูแล้ว รู้สึกว่ามันคือผมมี บี เอ็ม อีกคันหนึ่งผมไปทำเครื่องเสียงมา ผมรู้สึกว่าเครื่องเสียงคันนั้นแอบดีกว่าไอตัว Burmester แล้วก็เทียบกับไอตัวเครื่องเสียงที่เป็น Harman Kardon ผมแอบชอบ Harman Kardon กว่านิดนึง นิดหนึ่ง เพราะว่าไอตัว Logic เซเว่น กับไอตัว Preset ที่เป็นแบบเป็น Surround มันอะมันรู้สึกว่ามันก้องกังวานกว่า อันนี้มันยังไม่ค่อยก้องกังวานขนาดนั้น แต่มันก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งเลยตัวนี้ แต่ผมแอบชอบ Harman Kardon ที่ไป coding เปิดโหมดแบบ Lounge เปิดโหมดอะไรอย่างนี้มากกว่านิดนึง แต่ถ้าเกิด Harman Kardon ไม่โค้ดผมรู้สึกว่ามันก็เท่าประมาณเท่าๆตัวนี้แหละใกล้ใกล้เคียงกัน แล้วก็ตัวนี้จะมีเบาะฮีเตอร์มาด้วยครับนี่ สามปุ่มปรับระดับได้ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งคนชอบบ่นว่าเออให้มาทำไมจริงๆผมอะชอบตัวนี้ด้วยซ้ำเพราะบางทีผมเป็นคนแบบขี้หนาวอะแบบชอบแบบประมาณเบอร์หนึ่งอย่างเงี้ยเวลาเดินทางไกลๆมันสบายก้นดีเนี่ยซึ่งดีมากครับ MercedesBenz ใส่ตัวนี้มาชอบมาก แต่มันก็เป็นแบบ rare มากที่คนจะชอบตัวฮีเตอร์เนาะคนไทยขี้ร้อนเนาะแล้วก็ตัวเกียร์ของเขาเนี่ยก็เป็น ไนน์ จี Tronic ครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าซึ่งถ้าคุณเป็นคนชอบเล่น backfire เนี่ย แล้วความเร็วคุณใช้ไม่ถึงร้อยอ่ะคุณจะอยู่แค่เกียร์สองเกียร์สามเพราะว่ารถมันแรงมากคือแบบเกียร์สองกับเกียร์สามก็จะเหลือเฟือแล้วไปแบบสองสามสองสามอยู่แค่เนี้ยแล้วแบบมันจะมี backfire ดังตลอดทางเลย คือเมื่อวานบัสไปนครปฐมมา แล้วระหว่างทางมันวิ่งอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบใช่ไหมอยากจะเล่น backfire ปุ้งปังปุ้งปังเนี่ยเราไม่ต้องไปเกียร์ไหนเลยอยู่อยู่แค่เกียร์สองเกียร์สามมันก็ดังละปุ้งปังปุ้งปังอย่างนั้นนะสุดยอดมาก แล้วก็ด้านหลังอ่ะดูด้านหลังบ้างด้านหลังก็จะมีตามที่เห็นเลยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ แล้วก็ไอ้ไฟตรงหัวจ่ายแอร์เนี่ยมันเป็นทรงแบบ เออเขาเรียกว่า airplane turbine สักอย่างหนึ่งอะที่มันปกติมันจะมีไฟแต่ด้านหลังไม่มีไฟอะมีจะมีไฟแต่ด้านหน้านี่ซึ่งอันนี้แอบหรี่นิดนึง ต้องเปิดสีที่มันชัดๆหน่อยให้ผู้ชมดู เนี่ย มันจะอยู่ตัวเนี้ยแล้วมันจะกระจายส่องพวก turbine เนี่ยมันจะสวยมาก ตัวที่เก็บแว่นก็อยู่ตรงนี้เหมือน MercedesBenz ทั่วไปนะ แล้วก็ม่านบังแดด คุณภาพงานประกอบ เออ มันมีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีกว่า บี เอ็ม ชัดเจนเลยเนี่ย คือผมรู้สึกว่าคุณภาพของวัสดุเนี่ยดีกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ชัดเจนแบบแบบชัดแบบชัดมากๆอะทุกอย่างมันแน่นกว่า แล้วก็งานประกอบก็แอบอ่ะใกล้เคียงกับ บี เอ็ม ก็ได้ เพราะมันประกอบในเหมือนกัน ใช่ มันแน่นไปหมดเลย ที่เบนซ์ทำมาได้ดีอย่างหนึ่งเนี่ย คือตัวคอนโซลเนี่ยสวยขึ้น เพราะว่าของเดิมมันเป็นแบบอลูมิเนียมเงินๆเหมือนกระป๋องโค้กอะแล้วตัวเนี้ยมันกลายเป็นตัว trim แบบที่หน้าตาคล้ายคาร์บอนไฟเบอร์แต่มันไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์ มันเป็นลายที่เหมือนกับใกล้เคียงกับคาร์บอนไฟเบอร์ครับ ซึ่งฉลาดมากเลยนะ แบบต้นทุนไม่อาจจะไม่สูงเท่าคาร์บอนไฟเบอร์แต่ลายมันได้ใกล้เคียงกับคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งมันสวยมากๆตัวนี้ เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยว่าตัวเนี้ยมันไม่มี Adaptive Cruise Control มา มันมี Cruise Control ธรรมดาเลย แต่มันสามารถดูได้นะว่าข้างหน้ารถมันระยะเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดู แปลกมากคือเขารู้ว่ารถข้างหน้ารถห่างจากเราเท่าไหร่ แต่เขาไม่สามารถช่วยเราขับได้เนี่ย มีกี่เมตรกี่เมตรเขาบอกอยู่ แต่เขาไม่สามารถช่วยเราขับได้ แล้วมันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งของ MercedesBenz ที่ดีมาก ๆ เลยก็คือมันมี blind spot ใช่ไหมไอ้ blind spot assist ที่แบบเวลารถแล่นมาข้างๆ แล้วมันแบบปิ๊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 บแล้วตัวเนี้ยเขาฉลาดก็คือเขาเอาตัว blind spot อะมาใช้ detect ว่าก่อนเราลงรถอะมีรถวิ่งมาจากข้างหลังหรือเปล่า สมมติผมจอดข้างถนนใช่ไหมแล้วผมเปิดประตูไปอย่างเงี้ย ถ้ามีรถแล่นผ่านมา มันจะดังปิ๊บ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 แล้วก็มีสามเหลี่ยมขึ้นไฟกระพริบอันเดียวแล้วก็จะกระพริบทั้งเบาะหน้าทั้งเบาะหลังเลย แล้วแบบมันดีมาก เพราะช่วยบอกเราได้ว่าแบบรถข้างหลังมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แบบไม่ใช่ลงไปแล้วรถมามุ่งชนไปเลยอย่างเงี้ย ซึ่งปลอดภัยมากๆตัวนี้ ตอนนี้เราก็ออกมาขับเจ้า CLS ห้าสิบสาม แล้วนะครับ ออกมาบัสก็ขับด้วยโหมด Sport Plus เลย ซึ่ง บอกเลยว่าแค่วิ่งในซอยก็มีเสียงกระหึ่มกระหึ่มของท่อที่ดังมากครับ แล้วเพื่อความสุนทรีที่สูงสุดของบัสนะครับ บัสจะปรับระบบเกียร์แบบโหมด M ก็คือเปลี่ยนเกียร์เอง ซึ่งเราจะได้ยินเสียงตดเสียงท่อเขาดังมากครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหน เนี่ยกดแป๊บเดียวจะร้อยแล้วแปดสิบ <laughs> แล้วทุกครั้งที่ยกคันเร่งปุ๊บเนี่ยมันจะมีเสียง backfire แบบปัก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 อย่างนี้ด้วยนะครับ ซึ่งใน Head Up Display กับในหน้าปัดเนี่ย เวลาที่มันถึง Red Line ครับ ที่เราต้องเปลี่ยนเกียร์เนี่ย มันจะกระพริบเป็นสีแดงแบบพึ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 บเลย ทำให้เรารู้ว่าเราต้องเปลี่ยนเกียร์แล้ว ไม่งั้นตัวรอบจะตัดครับ พอตัวรอบตัดเนี่ย รถก็ตกแบบพึบอย่างนี้เลย มาแล้วนะ ปัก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 ดูช่วงล่างเขาแบบ โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว เร็วมาก เวลากด downshift มันจะดังปักปักปัก ปัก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  แต่มันแปลกอย่างหนึ่งว่าเวลาเราอยู่เกียร์สองใช่ไหม แล้วเรา downshift ไปเกียร์หนึ่งเนี่ย เวลาอยู่ในซอยอ่ะอยากจะให้ backfire มาด้านล่างอ่ะ เวลา downshift ไปเกียร์หนึ่ง backfire ไม่ค่อยดังครับ จะดังตั้งแต่แบบสามไปสอง สี่ไปสามอะไรเงี้ย ดัง แต่สองไปหนึ่งไม่ดังครับ แปลกมาก โอ้ ยังมาตอย ต้องไปล้างรถ นี่ตัวระบบเขาจะเตือนเวลาที่บัสเปิดไฟเลี้ยว ทำท่าจะเลี้ยวแล้วรถมานะครับ มันจะดังปี๊บปี๊บอย่างนี้ รวมถึงพวงมาลัยเขาจะสั่นนิดๆด้วยครับ สั่นแบบ เตือนว่าแบบอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะอะไรอย่างนี้ หรือว่าเวลาเราออกนอกเลนด้วยครับ นี่บรรยากาศในขับ CLS ห้าสิบสาม ในเมืองก็ชิลสุดๆ ปกติบัสเป็นคนขับรถไม่เร็วครับ แต่จะออกตัวเร็วอย่างเงี้ย ปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดแต่แบบไม่ได้ไม่ได้ซิ่งมาก ช่วงล่างเขาจะแข็งเลยนะ เวลาอยู่ในโหมด Sport Plus เดี๋ยวเตรียมมุดอุโมงค์ พอมุดอุโมงค์ปุ๊บเนี่ย เราจะได้ยินเสียงปึ้งปังปึ้งปังดังไปหมด พร้อมได้ยินเสียง backfire ในอุโมงค์นะครับ ไม่ได้ดังแบบ เสียง backfire ของเขาไม่ได้ดังแบบรบกวนชาวบ้านแบบปุ้งปังปุ้งปังแบบดังก็ปัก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 ก็คือพอให้แบบดังแบบพอประมาณ แล้วเสียงท่อก็ไม่ได้ดังจนน่ารำคาญมากครับ ก็ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากได้อารมณ์เร้าๆแต่แบบไม่ถึงกับแบบ ดังจนหนวกหูชาวบ้านนะนั่นน่ะคันนี้เหมาะมากคือทำมาดีมากๆครับ แล้วก็ที่มันจะดังเยอะๆเนี่ยคือปกติรถเบนซินทั่วไปที่เคยขับอะเครื่องมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยดังขนาดนี้ แต่อันเนี้ยเครื่องมันดังแบบดังเพราะอะดังปกติเบนซินทั่วไปที่เคยขับมันดังแต่ท่อไงครับท่อดังแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะแต่เครื่องก็แบบเงียบๆหน่อยแต่คันนี้คือเครื่องเขาเพราะมากคือแบบเวลาที่กดแล้วรอบมันจัดๆนะเสียงมันแบบ วี หก สุดๆอะเสียงมันออกมากๆ เนี่ยมันแบบวูดแบบเสียงมันเพราะมาก ขับในเมืองก็สบายครับ รถนิ่งมากถ้าจะปล่อยพวงมาลัยแล้วไหลไปเรื่อยๆเนี่ย เนี่ย คือนิ่งมาก แล้วระบบขับสี่ของเขาเนี่ยเกาะตุ๊กแกครับ สุดยอดจริงๆ คือความสนุกของรถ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 รุ่นนี้คือรอบมาไวครับแปลว่าเราสามารถเล่นรอบของเขาเนี่ย ได้ตลอดเวลาคือเราวิ่งอยู่อย่างเงี้ยเราจะแบบวืดวาดวืดวาดแบบวืดวาดวืดฟาด แบบอยู่กับที่มันยังแบบความเร็วเท่าเดิมแต่เร่งหยุดเร่งหยุดมันก็มันก็ยังสนุกเลยครับแบบรถติดๆในเมืองก็ยังสนุก ปอกปักปอกปักปอกปัก โอ้มันสุดยอดจริงๆนะเนี่ย อ่ะแล้วโหมด Sport Plus จบไปเดี๋ยวมาดูโหมด Comfort บ้าง Comfort นี่ โหมด Comfort ก็คือจะเปลี่ยนเป็นรถคนละคันช่วงล่างจะนิ่มขึ้นเนี่ยขับสบายขึ้นเงียบเลยเห็นไหม เนี่ย อาจจะออกอาการแบบย้วยนิดๆหน่อยให้แบบให้มันมี feel แต่ CLS รุ่นนี้เป็นเป็นเบนซ์ช่วงล่างถุงลมที่แข็งแบบ แข็งกว่าปกตินะแบบใครคาดหวังจะได้ลดความแบบรถนิ่มๆจากคันนี้มันมันมันไม่ได้นะมันจะตึงตังมันจะแข็งๆเพราะเป็นแบบ AMG Ride อะอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแบบมัน มันจะแข็งกว่าเนี่ยเห็นไหมตึงตังตึงตังนี่ขนาดโหมด Comfort แล้ว ซึ่งมันมันมันซับแรงกระแทกได้ไม่เยอะ เหมือนพวกแบบ ถุงลมใน อี สามห้าศูนย์ อี อ่ะ มันก็ firm ดีนะเนี่ยขนาดในโหมด Comfort ยัง firm เลย เนี่ยขับในเมืองก็คือเงียบอ่ะพอเจออุโมงค์ปุ๊บก็เปลี่ยนโหมด Sport Plus ดังเบาๆ แค่แบบเอาแค่แบบ เอาแค่ให้ได้ feel เฉยๆ ไม่ถึงกับแบบน่ารำคาญ นี่แล้วเวลาเปลี่ยนเกียร์นะ คือมันจะมีเสียงตดดังมาก เห็นไหม ปอกแล้วก็พร้อมกับไฟปอก เนี่ยคือนี่บัสเล่นอยู่ความเร็วแค่แบบ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สามสิบ แต่แบบรถมันแบบ อยู่ตลอดเวลาคือแบบมันมันมันดีงามมากๆ แล้วก็สามร้อยหกสิบเขาจะดีมากเห็นไหมเห็นชัดแจ๋วเลยมาดูกล้อง เนี่ยหน้าชัด หน้า เนี่ยข้าง เนี่ยท้ายแล้ว bird eye view เขาชัดมากนะเนี่ยจากด้านบนเนี่ย คือคันนี้มันใหญ่ใช่ไหมเวลาเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวอยู่ในแบบซอยอยู่ในอะไรเงี้ยมันต้องมองอ่ะแล้วมันมันมองเห็นชัดฟุตฟุตบอลฟุตบาทคือไม่ต้องกลัวล้อไปปีนฟุตบาทเลยแล้วจอดติดไฟแดงเนี่ยคือขอขอนิดนึงนะคือแบบขอรอบเดียว เนี่ยเขามีแบบปัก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 นิดนึงอะไรเงี้ยกำลังกำลังแบบเพาะไม่หนวกหูคนอื่นมากอะไรอย่างเงี้ยศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเพราะว่ามันไม่น่าจะหยุดอยู่แค่หนึ่งร้อยอ่ะมันน่าจะไปเรื่อยๆบนทางด่วนดูครับรอบนี้จะใช้เป็นเกียร์ manual นะครับซึ่งบัสจะเป็นคนเปลี่ยนเกียร์เองเพราะว่าบัสชอบเล่น paddle shift มาสาม สอง หนึ่งไป นี่ขนาดขนาดขึ้น โอ้แล้วขอโค้ง แรงมาก มือเปียกเลยเนี่ย ซันรูฟเนี่ยมันมีเสียงลม มันจะยังมัน ก็ขอจบการรีวิวเจ้า CLS ห้าสิบสาม เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BeeView Thailand กับบัสภัสสรชัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ